โอ้ เป็นกบครับพี่น้อง เป็นกบ กบ กบ กบจังได๋มาถืกเบ็ด นี่ครับ กบไซส์ใหญ่เลยครับ แต้มสี่เฮาครับ หรือว่านับเป็นแต้มห้าเนาะครับ รวมกบนำ ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับ ลุงป้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับ ก็กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดชาแนล เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่มคือเก่าครับ ครับ กับบรรยากาศทางเข้าบ้านครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาอยากหากินครับ มาใส่เบ็ดครับ ใกล้สิปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ข้าวก็เริ่มมานเริ่มซุ่มเริ่มสิถอกแล้วเนาะครับ นี่ครับ เหยื่อเฮามื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อเขียดเนาะครับ ครับ หมายมื้อนี้ก็สิมาทางนาทิดหลาครับ ทางใต้บ้าน ทางนาทิดหลาที่สามทิดเคยพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเบิ่งควายทิดหลา มาเบิ่งทิดหลาเก็บกู้มันนั่นแหละครับ พอดีบ่เคยมาจักเทื่อเนาะครับ ทิดหลาแนะนำมา แต่ว่าก็มีคนใส่อยู่บ่เซาหรอกครับ แต่ก็หมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิมาลองเบิ่งครับ ตอนนี้ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศบ้านสามทิดครับ นี่ตะเว็นใกล้สิลับภูแล้วครับ นี่ครับ หมายมื้อนี้สิใส่นี่แหล้วครับ ตีนบ้านครับ อันนี้ก็ทางเข้าบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ หมาก็สิเห่าแน่จังน้อยครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านครับ ทางนี้ก็สิไปบ้านดงเด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวขอเตรียมสิ่งเตรียมของก่อนครับ เดี๋ยวจังลงไปพ้อกันอยู่หมายเลยครับ ไปครับ หลังแรกลุยกันเลยครับ ค่ำแล้วครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกของปีครับ มันมาน มันมาน ไป หมายนี่เป็นนาทิดหลาเด้อครับ โอ้ น้ำกะแห้งพี่น้อง ย่างไก่ครับ เขียดกับตัวใหญ่ เอาลองเบิ่งครับ ข้าวกะงามครับ นาทิดหลา งามทั้งข้าวทั้งหญ้าครับ เขียดกับตัวใหญ่ๆ ครับ หญ้าน้ำแกงแท้หลายครับ หญ้าเน่า น้ำท่วมครับ ห้อยคนก็มาใส่อยู่ครับ เอา ใส่หม่องเก่าเขานี่ละ หมานไผหมานมันครับ เอาปักหลังนี้เราสิขออนุญาตปักก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันตอนยามครับ ครับ บรรยากาศครับ ตะเว็นลับภูแล้วครับ ครับพี่น้องเหยื่อเหมิดครับแต่ว่าเบ็ดบ่ทันเหมิดหรอกครับเบ็ดเหลืออยู่3หลังเนาะครับ นี่ครับเจียงตับเลยครับ ไป เข้าบ้านเดี๋ยวไปหาเหยื่อมาไว้เปลี่ยนไว้ท้ายก่อนครับย่างกลับครับพี่น้องเพื่อมีแต้มมีตัวเนาะครับ นะครับพี่น้องบัดนี้โอ้หลายอยู่ครับเขียดแต่ว่าเป็นเขียด จะหน้านะครับเขียดจะหน้ากับเขียดทางบ้านเอิ้นเขียดบักมื่นเนาะครับ ตัวมันสิออกมื่นๆนะครับ หลายอยู่ครับเขียดนี่ มาไต่ทางนี้แหละครับทางไอ้ ที่ผมพาพี่พาน้องมาเบิ้งทีลา เก็บกูมันนั่นแหละครับให้มันแก่กูออกเนาะครับเนาะมันมีน้ำค้างน้ำโหก็เลยมาไต่เอาแป๊บเดียวครับ ได้หลายอยู่ครับพ่อเราละ เดี๋ยวสิใส่ ไว้แต่ใส่ มือหนามือรุ่นน้ำครับแต่ว่าตอนนี้พ่อสะก่อนหิวข้าวแล้วครับสิพาพี่พ่อน้องเขาไปกินข้าวแล้วครับ ไปเขาไปกินข้าวกินน้ำครับบัดนี้ก็จัง ออกมา เช็คเบิ้งเบ็ดมา ตรวจสอบเบิ้งเบ็ดห่อเนาะครับเนาะ ไปเขาไปกินข้าวพี่น้อง ครับก็สวัสดีครับสวัสดีช่วงกลางคืนนะครับช่วงยามพี่น้อง ครับก็ หลังจากเขาไปกินข้าวกินน้ำมาแล้วพี่น้องครับ ก็ใส่เวลาจังน้อยครับเพราะว่า ก็เหยื่อสามทิศมันเหมือดเนาะครับก็ได้ไปใส่เหยื่อ ไปหาเขียดหมูเขียดหยังมา เสริมนะครับเพราะว่าเฮาบ่มี เหยื่อบ่มีเขียดสิมาเปลี่ยนเนาะครับก็เลยสายจังน้อยครับ ครับตอนนี้ก็บ่ทันดึกดอกพี่น้องทุ่มกว่าๆ แต่ว่าหนาหนาวมันก็สูงดึกจังน้อยนะครับหมอกก็เริ่มลงแล้วครับนี่ ไปเบิ่งเบ็ดกันครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านสามทิศครับแสงพื้นแสงไฟก็ยัง มีอยู่ครับกับท่านได้รับได้นอนกันหรอกครับ ไปครับหลังแรกเข้า เหยื่อก็ยังสบายดีครับ หลังนี้ก็ยังเงียบครับเหยื่อกับตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงดู หลังตรงข้ามกันเลยครับ หลังนี้เหยื่อหายครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อทายเหยื่อก่อนครับ หลังนี้ก็ดิ้นดีครับ ไปครับโอ้หมอกแห้งแล้วครับพี่น้อง เขาที่ลาก็งามงามครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมแล้วเด้อครับน้ำท่วม น้ำกระท่วมอยู่ช่วงที่น้ำมันหลากมันมากแล้วเนาะครับเนาะ ครับหลังนี้เสียงดินครับ มาเบิ่งใส่หยัง โอ้เป็นกบครับพี่น้องเป็นกบกบกบ กบจังไหนมาถือเบ็ด นี่ครับ กบใส่ง่ายเลยครับ เอาเก็บก่อนครับ ครับ ลืมบอกพี่บอกน้องนะครับ ได้ถุงไหมครับยายนางเห็ดถุงไหมเห็ดถุงบักใหญ่เลยครับนี่ ปลาตัวปลาสิบเมดเป็นธงหนึ่งบนบ่ครับ สะพายได้ครับนี่ แต้มแรกเข้ามาแล้วครับเป็นกบเป็นกบ กบจังไดมากินเงี้ย เขียด กินเขียดครับกบกินเขียด นี่ครับ แต้มแรกเขาเป็นกบครับเก็บก่อนครับเอามันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถุงบักแง่เลยครับ เดี๋ยวเสียบเงี้ยไว้ก่อนครับ แต้มแรกหมานเป็นกบมาแล้วครับ ไปลุยกันต่อครับ อย่ามาได้เครื่องยังเงียบอยู่ครับ ไปรุ่นกันต่อครับใครอยู่เงียบบ่ใครหลอนบันไดครับ อันนี้ก็ยังเงียบครับ ครับลักษณะนี้ย่ำเศร้ามีลุ่นนะครับ มาแต้มแรกเข้ามาแล้วครับ เบ็ดเกือบหมดแล้วครับ เบิ่งมีใส่บ่ครับ มีใส่อยู่ครับมีใส่อยู่ ใส่งามครับ มาแล้วครับแต้มแรกของห้องใส่งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้กินเลือกครับ กินเลือกน้ำ โอ้กินเลือก แต้มแรกครับมันๆครับ นี่กับกบตัวนึงครับ เสียบเงี้ยก่อนครับ ครับผมก็โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ยามเบ็ดเช็คเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผลงานเขา ใช่ละ นี่ครับ ปลาตัวนึงครับกับกบตัวนึงเนาะครับสองแต้มให้พี่น้องได้ลุ้นครับ ใครแน่พี่น้องมันบ่เคลื่อนไหวเหยื่อมันก็บ่หล่อนปานใด ไม้แบบนี้สามทิดว่ามื้ออื่นมีลุ้นครับ เพราะว่าส่วนมากสิมีแต่ปลาใหญ่เลยนะครับมาตีปลาน้อยบ่ใครมากวนครับแมงขี้เต่า เป็นแมงขี้เต่าเป็นปูกับบ่ใครหลายครับ ไป เข้าบ้านพักผ่อนเศร้ามีแห้งครับบัดนี้ กสิลาพี่ลาน้องไปครับนี่ครับบรรยากาศหมอกกำลังลงแห้งครับ พี่น้องเฮารักษาสุขภาพไม่เด้อครับปลายฝนต้นหนาวครับ อากาศกับเปลี่ยนครับ รักษาสุขภาพเฮาเด้อครับครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็สิกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์เนาะครับเนาะพ้อกันมื้อเช้าครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาตอนเช้าๆเนาะครับ ครับก็ได้เวลามาเก็บมากู้มายามเบ็ดแล้วเนาะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กว่าครับตี 5 10 กว่านาทีแล้วครับ ครับสิพาพี่พาน้องเขามาเก็บมากู้เบ็ดบ้างครับว่าสิมีแต้มมีตัวบ่ครับหลังจากเมื่อคืนกะหมานกบมาตัวหนึงครับปลาคอใส่งามๆตัวหนึงเนาะครับ ไปเก็บไปกู้เบ็ดกันเลยครับ หมอกค่อนข้างสีหนาสีแห้งครับเช้านี่ เสียงหมอกตกหมอกลงยามมื้อเช้าถือ สังกะสีดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปานฝนลิ้นครับ หมอกแห้งครับ หลังแรกเฮา บ่มีหยังครับ เงียหมด หลังนี้เขียดกันยังครับ เก็บกู้เบ็ดไปพร้อมเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปล่อยเขียดก่อนครับตัวใหญ่พด เสียงไก่เสียงกากำลังขันปลุกคนครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง คนกำลังหนึ่งเขาเป่าไฟครับ ลุกแลนออกกำลังกายเนาะครับยามหนาวยาม อากาศเปลี่ยนจังซี่ครับ เพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายเฮา ปรับสภาพท่านเนาะครับ ว่ามีแต้มมีโตก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้ก็เงี้ยร้อนครับเก็บเบ็ดครับ หลังนี้ได้รุ่นครับ โอ้ใส่ ปลาป่นปลาเกลือครับ เสียงดินว่ามัน ใส่เป็นโลครับ นี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องใส่ปลาป่นปลาเกลือครับ ดินมาจากนั้นมัน ปลาเป็นโล มันๆครับพี่น้อง หลังนี้เคลื่อนไหวอีกแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับใส่ป่นครับ นี่ครับ ใส่งามไหมครับพี่น้อง แต้มสองครับ เช้านี้ ปลาสวบดีๆครับพี่น้อง แต่ว่าคนกวนดูครับหม่องนี้ เพราะว่ามันใกล้บ้านนะครับ คนมาใส่ดู ปลามันอาจสิลึงเบ็ดกันเลยครับ สองแต้มแล้วครับ มันๆครับ แต้มสามมาแล้วครับ ตายครับ ตัวนี้ตาย เขียดมันค่อนข้างสิตัวใหญ่นำครับ เขียดหมูมันตัวใหญ่นะครับ เวลาใส่ปลามันกินยากครับ ปลามันใส่มันมีแต่ใส่พอปนนี่เนาะครับ แต้มสามครับ ตายครับ จังสิแหละครับ กินเขียดเข้าไปบ่ได้เนาะครับ มันๆครับ หลังนี้ถือกบครับ เสียงดิ้นมาแต่ไกลๆ หรือว่าเป็นเสียงปลาครับ ดิ้นบักแข้งเลยครับ กบน้อยครับ นี่ครับ กบน้อยครับ กบน้อยครับ เดี๋ยวไปตื้มกันครับ ตัวเมื่อคืนครับ ให้ยายนางเล่าขัวครับ หลังนี้ก็เคลื่อนไหวครับ ตายครับพี่น้อง ตายครับ ใส่งามๆตายครับ เอาไปเก็บข้างนอกครับ มันหกครับ ครับแท้ แต้มสี่เฮาครับ หรือว่านับเป็นแต้มห้าเนาะครับ รวมกบนำ เลิกอีกต่างหากครับ มันๆพี่น้อง ครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง มันมีความเคลื่อนไหวยังครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเบ็ด กู้เบ็ดเช้านี้ครับ พอมีแต้มมีตัวพี่น้องได้ลุ้นอยู่ครับ พระกำลังตีระฆัง ออกบิณฑบาตเนาะครับ ไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านครับ ครับ ก็ได้เก็บได้กู้เรียบร้อยแล้วเนาะครับ เบ็ดเฮา นี่นะครับผลงาน ปลาค่อใส่ป่นสี่แต้มครับ ทั้งเป็นทั้งตายเนาะครับ กับกบแต้มหนึ่งครับ ก็พอได้ลุ้นอยู่พี่น้อง ห้าแต้มครับ รวมทั้งหมดกับเมื่อคืนนี่ก็กบตัวหนึ่งครับ ปลาแต้มงามตัวหนึ่งเนาะครับ ครับ ก็สิปิดฤดูกาลแล้วล่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดก็ได้ ใส่อีกบ่พอเทื่อสองเทื่อดอกครับ ปฏิภาพี่พาน้องเฮาเซาใส่แล้วเนาะครับ เบ็ดเนาะ บัดนี้ก็สิไปใส่แงบใส่หยังไปทางกบพุ้นล่ะครับ บัดนี้กบก็เริ่มกินเบ็ด เริ่มสิสะสมไขมัน เขาก็สิเข้าจำศีลแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็สิเริ่มหากินเหยื่อกินหยังเข้าไปสะสมไขมันแล้วครับ บ่ว่าปลาว่ากบแล้วครับ ไปเข้าบ้านบัดนี้ครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่น้องไปหยังก็จั่งค่อยชมค่อยติดตามครับ ภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอันใดบ่เหมาะบ่ควร สามทิดก็ขอโทษขออภัยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พอมีแต้มติดถุงครับ